ในคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคอ่านหนังสือไวที่ผมได้ไปเจอมาแล้วก็ใช้มาเป็นปีแล้วจนถึงทุกวันนี้ที่ผมต้องทำงาน 2-3 งานเนี่ยมีเวลาน้อยมากนะครับแต่ว่าก็ยังอ่านหนังสือได้มากพอๆกับตอนที่ยังเรียนอย่างเดียวไม่ได้ทำงานอยู่เลยซึ่งการที่ผมมีเวลาว่างน้อยลงแต่ว่าอ่านหนังสือได้เยอะเท่าเดิมเนี่ยเป็นอะไรที่สุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆที่สำคัญคือถึงแม้ผมจะอ่านเร็วขึ้นแต่ว่าผมก็ยังเข้าใจสิ่งที่อ่านได้ดีอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแชร์4เทคนิคที่ทำให้คุณอ่านหนังสือได้ไวขึ้นนะครับโดยที่ยังเข้าใจเนื้อหาที่อ่านอยู่ซึ่งผมใช้มาเป็นปีละดังนั้นนะครับถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าอยากอ่านหนังสือให้ได้เยอะขึ้นเนี่ยผมทำคลิปนี้มาเพื่อคุณหรือถ้าคุณเป็นคนที่อ่านหนังสือเป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่าอยากอ่านให้ได้ไวขึ้นเพราะว่ามีเล่มที่อยากอ่านหรือว่ายังดองไว้อยู่อีกเยอะนะครับผมก็ทำคลิปนี้มาเพื่อคุณเหมือนกันซึ่งผมเคยเอาเทคนิคพวกนี้ไปบอกเพื่อนที่ชอบอ่านหนังสือแต่ว่าเป็นคนอ่านหนังสือช้านะครับเพื่อนเขาก็กลับมาบอกว่าได้ผลจริงๆแต่อันดับแรกเนี่ยเรามาเริ่มกันที่ทำไมคุณถึงอ่านหนังสือช้าก่อนดีกว่านะครับคุณจะได้เข้าใจที่มาที่ไปของเทคนิคที่ผมกำลังจะบอกด้วยโดยหนังสือ Triple Your Reading Speed เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเหตุผลที่คุณอ่านหนังสือช้ามันเป็นเพราะวิธีที่คุณถูกสอนให้อ่านหนังสือตั้งแต่คุณเด็กๆในโรงเรียนเลยแต่ผมก็ไม่ได้บอกนะว่าวิธีที่ครูสอนในโรงเรียนตอนเด็กๆเนี่ยเป็นวิธีที่ผิดนะครับเพราะว่ามันก็ทำให้คุณสามารถอ่านหนังสือได้มาจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมแค่มันอาจจะไม่ได้เร็วเฉยๆเรื่องความเร็วเนี่ยมันเป็น option เสริมนะครับคุณมาเรียนทีหลังได้ก็อย่าไปโทษครูหรือว่าโรงเรียนเลยนะซึ่งจริงๆมันเป็นอย่างนี้ครับตั้งแต่ตอนคุณอนุบาลหรือว่าประถมเนี่ยเวลาครูจะให้คุณอ่านหนังสือเขาก็จะให้คุณเอานิ้วชี้ไปตามตัวหนังสือใช่ไหมแล้วก็อ่านออกเสียงแต่ละคำออกมาดังๆเลยมานีมีปูปูกินมานีเสือเอ้ยเสือเสือดุร้ายเหลือเสือร้องโฮกปิ๊บอะไรเงี้ยทีเนี้ยพอโตขึ้นกว่าเดิมหน่อยเนี่ยครูก็จะเปลี่ยนละไม่ให้อ่านออกเสียงแล้วนะครับให้ไปอ่านในใจแทนแต่ว่าการที่คุณโดนสอนให้อ่านออกเสียงมาตลอดเนี่ยพอคุณเปลี่ยนไปอ่านในใจอ่ะ คุณก็ออกเสียงอยู่ดีนะครับคุณแค่ไปออกเสียงในใจแทนเพราะฉะนั้นนะครับมันจะทำให้ความเร็วในการอ่านของคุณอ่ะขึ้นอยู่กับเสียงที่คุณออกในหัวตอนที่อ่านหนังสือดังนั้นนะครับถ้าคุณเป็นคนที่อ่านช้าเนี่ยลองสังเกตตัวเองดูว่าตอนที่อ่านคุณอ่านออกเสียงอยู่ในหัวช้าด้วยหรือเปล่าซึ่งถ้าคุณพยายามอ่านให้เร็วขึ้นนะครับคุณก็ต้องออกเสียงในหัวให้เร็วขึ้นนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดมันจะกลายเป็นไม่รู้เรื่องแทนนะครับมันจะกลายเป็นเสือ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 ร้องปิดดังนั้นนะครับถ้าคุณจะอ่านให้เร็วขึ้นอ่ะคุณก็ต้องทำให้ตัวเองไม่มีเสียงในหัวหรือว่าลดเสียงในหัวลงตอนที่อ่านแต่ถ้าคุณสงสัยว่าทำแบบนั้นแล้วมันจะยังอ่านรู้เรื่องอยู่ไหมผมบอกเลยว่ารู้เรื่องนะครับแล้วคุณจะอ่านเร็วขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าด้วยถ้าคุณไม่เชื่อเดี๋ยวผมให้คุณลองเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะมีประโยคนึงขึ้นมาบนหน้าจอนะครับแบบแวบเดียวนะครับแล้วคุณจะอ่านออกเสียงในหัวตามไม่ทันแต่คุณจะยังอ่านรู้เรื่องอยู่ดีนะครับบางคนจะมีเสียงในหัวอ่านตามทีหลังหรือว่ายังเห็นภาพของประโยคนั้นอะตามทีหลังต่อให้ประโยคนั้นอะหายไปจากจอแล้วก็ตามซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรมาลองดูนะพร้อมนะครับ1 2 3ถ้าเมื่อกี้เนี่ยคุณอ่านทันโดยที่ไม่ได้ออกเสียงในหัวหรือว่าเสียงในหัวมันตามมาทีหลังหรือว่ายังเห็นภาพประโยคนั้นติดตาอยู่ก็แปลว่านั่นแหละครับต่อให้ไม่มีเสียงในหัวคุณก็อ่านรู้เรื่องอยู่ดีเพราะว่าสมองของคนเรานะครับสามารถประมวลผลด้วยภาพได้ดีกว่าการอ่านเป็นคำๆเนี่ยสูงสุดประมาณ600เท่าเลย ดังนั้นเทคนิคแรกนะครับก็คือคุณต้องเปลี่ยนจากการอ่านด้วยเสียงเป็นการอ่านด้วยภาพก่อน ซึ่งจากที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่คุณต้องลดเสียงในหัวตอนอ่านเนี่ยมันเหมือนเป็นการบังคับให้สมองคุณอะประมวลผลด้วยภาพของตัวหนังสือนะครับแทนที่จะเป็นเสียงของตัวหนังสือ ในขณะที่ผมตัดคลิปนี้อยู่นะครับมันก็ทำให้ผมได้สังเกตว่าในคลิปเนี่ยผมพูดแค่อ่านด้วยภาพอ่านด้วยภาพแต่ผมลืมบอกว่าอ่านด้วยภาพเนี่ยสรุปแล้วมันคืออะไรหรือว่ามันต้องฝึกยังไงนะครับซึ่งอ่านด้วยภาพเนี่ยมันคือการที่แบบคุณมองไปที่ตัวหนังสือแล้วคุณก็รู้เรื่องเลยเข้าใจเลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องอ่านออกเสียงในหัวนะครับส่วนวิธีการฝึกเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยมันจะยากมากๆนะครับผมบอกตรงๆมันคือการที่แบบคุณต้องฝืนเลยอะฝืนแบบอั้นใจไว้ตอนอ่านอะไม่ให้ออกเสียงครับให้ดูอย่างเดียวแล้วก็เลื่อนเลื่อนตาไปซึ่งแน่นอนครับมันยากอยู่แล้วเพราะว่าเราอ่านออกเสียงในหัวมาตลอดชีวิตนะครับอยู่ดีจะแบบไม่ออกเสียงเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับมันจะยากมากๆแต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับเทคนิคต่อๆไปในคลิปเนี้ยนะครับที่ผมกำลังจะบอกอ่ะมันจะเป็นตัวช่วยให้คุณสามารถอ่านด้วยภาพนะครับโดยที่ไม่ออกเสียงในหัวได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วคุณจะอ่านเร็วขึ้นแน่นอน ตอนเริ่มแรกเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่ยากเนี่ยมันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีในภายหลังเสมออย่างออกกำลังกายอย่างเงี้ยตอนแรกมันก็ยากใช่ไหมทั้งเหนื่อยทั้งขี้เกียจแถมออกเสร็จก็ปวดเนื้อปวดตัวอีกแต่ถ้าคุณทำจนหุ่นดีสุขภาพดีอย่างเงี้ยไปไหนก็มั่นใจตัวเองไม่ต้องกลัวเจ็บกลัวป่วยตอนนั้นคุณจะรู้สึกดีมากๆเรื่องการอ่านหนังสือไวนี่ก็เหมือนกันนะครับตอนเริ่มแรกเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยแต่ลองจินตนาการดูว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะคุณมีเวลาเท่าเดิมแต่ว่าอ่านหนังสือได้เยอะขึ้น3เท่าอย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นอ่ะคุณจะมีความรู้เพิ่มขึ้นขนาดไหนตอนนั้นชีวิตคุณจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นตอนเริ่มแรกเนี่ยไม่ต้องฝืนมากนะครับพยายามเท่าที่ได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วเดี๋ยวคุณจะเริ่มทำได้เองที่สำคัญคืออันเนี้ยมันยังไม่มีตัวช่วยนะครับมันก็จะยากหน่อยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเทคนิคต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้คุณลดการออกเสียงในหัวได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สามารถควบคุมความเร็วในการอ่านของตัวเองได้ด้วยเทคนิคที่2นะครับผมขอเรียกมันว่าเทคนิคปากกานำทางแล้วกันเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังผมไม่แน่ใจว่าคุณเคยขับรถตอนกลางคืนบนถนนที่ไม่มีแสงไฟไม่มีเส้นบอกเลนหรือเปล่าไฟรถของคุณอ่ะมันก็ส่องไปตามพื้นถนนข้างหน้านั่นแหละนะครับแต่ว่าคุณก็เห็นแค่พื้นโล่งๆอยู่ดีคุณไม่รู้ว่าตอนเนี้ยคุณอยู่ในเลนตัวเองหรือเปล่าหรือว่าคุณล้ำไปเลนคนอื่นแล้วนะครับคุณก็ต้องพยายามขับช้าๆถูกไหมซึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับสายตาของคุณเหมือนกันตอนที่คุณอ่านหนังสือโดยที่ไม่มีอะไรมาเป็นเส้นนำทางแต่ทีเนี้ยลองเปลี่ยนเป็นถนนเส้นเดิมนี่แหละนะครับอยู่ดีก็มีแสงไฟนะครับมีเส้นแบ่งเลนถนนขึ้นมาชัดๆเลยคุณก็จะสามารถขับรถได้อย่างมั่นใจละคุณรู้แล้วว่าคุณอยู่ในเลนตัวเองคุณจะขับเร็วเท่าไหร่คุณก็ควบคุมได้แต่ก็อย่าขับเร็วเกินนะครับตอนกลางคืนมันอันตรายนะครับผมไม่ได้เป็นตำรวจหรอกแต่ผมเป็นห่วงนั่นแหละนะครับถ้าสายตาของคุณตอนที่อ่านหนังสือเนี่ยมีเส้นนำทางชัดๆนะครับมันก็จะทำให้คุณสามารถอ่านเร็วขึ้นได้ตามที่คุณต้องการเลยซึ่งมันก็คือปากกานำทางหรือว่านิ้วชี้นำทางก็ได้ วิธีการเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับคุณก็แค่เอาปากกาชี้ไปที่คำที่คุณจะอ่านแล้วคุณก็ไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆนะครับโดยที่คุณอ่านตามคำที่ปากกาชี้ไปเรื่อยๆถ้าคุณลองทำดูเนี่ยคุณจะรู้เลยว่ามันทำให้คุณอ่านเร็วขึ้นจริงๆคุณจะลองลากปากกาให้ไวขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ปากกามันเป็นตัวควบคุมความเร็วในการอ่านของคุณแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับถ้าคุณอยากอ่านเร็วกว่าเดิมมากๆเนี่ยคุณต้องพยายามลดเสียงในหัวควบคู่ไปด้วยส่วนวิธีดูว่าคุณลากปากกาเร็วไปหรือช้าไปเนี่ยก็คือถ้าคุณลากไปแล้วคุณอ่านออกเสียงในหัวเป็นคำชัดๆเลยอ่ะอันนี้คือช้าไปแต่ถ้าคุณลากไปอ่านไปเนี่ยไม่มีเสียงในหัวเลยแต่ก็ไม่เข้าใจด้วยว่าอ่านอะไรนะอันนี้คือเร็วเกินนะครับช้าลงหน่อยเอาให้อยู่ในระดับที่แบบคุณมีออกเสียงในหัวบ้างแต่ว่าหลักๆอ่ะคือคุณเข้าใจเนื้อหาที่กำลังอ่านอยู่อันนั้นอ่ะโอเคเริ่มที่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ค่อยขยับความเร็วขึ้นวันละหน่อยละหน่อยถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆนะครับแล้วต่อให้วันหนึ่งอ่ะคุณไม่ได้มีปากกาติดตัวหรือว่าไม่ได้สะดวกเอานิ้วมาชี้นะครับคุณก็จะยังอ่านได้ไวอยู่ดีเพราะว่าสายตาของคุณอ่ะมันปรับตัวไปแล้วแถมถ้าคุณเคยเป็นนะครับอาการที่แบบอ่าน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 ปุ๊บพอขึ้นบรรทัดใหม่หลงบรรทัดนะครับจำไม่ได้ว่าเมื่อกี้อ่านบรรทัดไหนหรือไม่ก็อ่านบรรทัดเดิมซ้ำอย่างเงี้ยใช้ปากกานำทางเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกันอย่างที่บอกมันเป็นเหมือนเลนถนนเอาจริงๆอ่ะปากกานำทางมันก็ทำให้คุณอ่านได้ไวขึ้นมากๆแล้วแต่ว่าเทคนิคต่อไปเนี่ยมันจะทำให้คุณประหยัดเวลาในการอ่านได้ยิ่งกว่านี้อีกนะครับแถมมันเป็นอะไรที่ทำได้ง่ายสุดๆเลยด้วยเทคนิคที่3ก็คือ ข้ามคำแรกและคำสุดท้ายเทคนิคนี้เนี่ยมันอาจจะฟังดูง่ายๆไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่จะช่วยให้คุณประหยัดเวลาในการอ่านหนังสือได้เยอะมากนะครับโดยที่คุณแทบจะไม่สูญเสียความเข้าใจเลยคุณเคยสังเกตไหมว่าสายตาคนเราเนี่ยเวลาเราโฟกัสหรือว่ามองอะไรที่ตรงกลางเนี่ยนะครับคุณก็จะยังมองเห็นข้างๆหรือว่าห่างตาด้วยอยู่ดีในการอ่านหนังสือก็เหมือนกันนะครับเวลาคุณอ่านแล้วคุณมองไปที่คำไหนอ่ะคุณก็จะยังเห็นอยู่ดีว่าคำข้างๆอ่ะมันคือคำว่าอะไรดังนั้นนะครับหมายความว่าต่อให้คุณอ่ะข้ามคำแรกไปนะครับแล้วไปอ่านคำที่2หรือว่าคำที่3อ่ะ คุณก็จะยังเห็นคำแรกด้วยอยู่ดีซึ่งในเมื่อคุณไม่จำเป็นต้องอ่านออกเสียงอยู่แล้วนะครับคุณเปลี่ยนเป็นการอ่านด้วยภาพเนี่ยทำให้ต่อให้คุณเห็นภาพของคำแรกด้วยหางตาคุณก็จะอ่านคำแรกมาด้วยโดยอัตโนมัติเลยและในทางเดียวกันเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องอ่านคำสุดท้ายนะครับคุณอ่านแค่คำเกือบๆสุดท้ายอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้คุณอ่ะมองเห็นคำสุดท้ายด้วยนะครับแล้วก็อ่านคำสุดท้ายมาด้วยอยู่ดีเหมือนกันวิธีนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณประหยัดเวลามากขึ้นนะครับโดยที่ยังอ่านรู้เรื่องอยู่นะครับทั้งๆที่แทบจะไม่ได้ทำอะไรมากเลยซึ่งถ้าคุณลองคำนวณดูนะครับสมมุติว่าคุณข้ามคำแรกกับคำสุดท้ายเนี่ยนะครับคุณประหยัดเวลาได้บรรทัดละ1วินะครับหนังสือส่วนใหญ่เนี่ยหน้าหนึ่งมีประมาณ30บรรทัด ถ้าวันหนึ่งนะครับคุณอ่านหนังสือวันละ10หน้าเนี่ยเท่ากับว่าปีหนึ่งอ่ะคุณประหยัดเวลาไปได้30ชั่วโมงเลยนะครับซึ่งหนังสือส่วนใหญ่เนี่ยใช้เวลาอ่านประมาณ6ชั่วโมงเท่ากับว่าปีหนึ่งอ่ะคุณจะอ่านหนังสือได้มากกว่าเดิม5เล่มเลยนะเนี่ยนะครับแค่ข้ามคำแรกกับคำหลังแค่นี้เองนะครับก็ทำให้คุณสามารถอ่านได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็มีเวลาไปอ่านหนังสือได้เยอะขึ้นแล้วและถ้าคุณรู้สึกว่าเทคนิคนี้เนี่ยมันก็ช่วยได้มากแล้วนะครับผมบอกเลยว่าคุณจะพลาดมากๆถ้าคุณไม่รู้เทคนิคต่อไปด้วยซึ่งผมไปเจอเทคนิคนี้เนี่ยมาจากคอร์สเรียนสอนอ่านหนังสือเร็วคอร์สหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเทคนิคนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องฝึกเลยนะครับใช้ปุ๊บอ่านเร็วขึ้นปั๊บเลยผมก็แบบโม้ปะเนี่ยนะครับก็เลยลองทำดูปรากฏว่าเอ้ยมันอ่านเร็วขึ้นแบบเดี๋ยวนั้นเลยจริงๆคือแบบใช้ปุ๊บอ่านเร็วปั๊บใช้ปั๊บอ่านเร็วปุ๊บอย่างของผมเนี่ยตอนที่ลองใช้ปุ๊บนะครับก็อ่านเร็วขึ้นประมาณ 1.5 เท่าเลยก็เลยคิดว่าเอาเทคนิคนี้มาแชร์ด้วยดีกว่าเทคนิคนี้เนี่ยมีชื่อว่า RSVP นะครับหรือว่า Rapid Serial Visual Presentation นะครับคำว่า Rapid เนี่ยแปลว่ารัวๆนะครับ Serial เนี่ยคือต่อๆกันนะครับคำว่า Visual เนี่ยแปลว่าภาพแล้วก็ Presentation เนี่ยคือคำว่าแสดงนะครับพอเอามารวมกันเนี่ยมันก็คือเทคนิคที่จะแสดงภาพของตัวหนังสือขึ้นมารัวๆทีละคำอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับแต่คือมันเป็นอย่างนี้ครับปกติเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยเราก็จะอ่านไปทีละคำทีละคำใช่ไหมแล้วตาเราอะครับมันก็จะค่อยๆกระโดดกระโดดกระโดดไปเรื่อยๆทีละคำตามบรรทัดซึ่งคนที่เขาคิดค้นเทคนิคนี้เนี่ยเขาบอกว่าการที่ตาเรามันต้องกระโดดกระโดดไปเรื่อยๆมันเสียเวลานะครับที่สำคัญคือมันใช้กล้ามเนื้อตาเยอะนะครับมันเลยทำให้ตาเราล้าง่ายนะครับเวลาอ่านหนังสือนานๆดังนั้นเขาก็เลยคิดว่าถ้าให้ตัวหนังสือมันขึ้นมาบนหน้าจอที่เดียวเนี่ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแทนที่จะต้องคอยกวาดสายตาไปตามหนังสือตาของคุณอ่ะก็จะอยู่แค่ที่เดียวมันก็ช่วยให้คุณอ่ะอ่านได้ไวขึ้นโดยที่สบายตากว่าเดิม แต่ว่าหนังสือเรามันเป็นเล่มๆนี่เราจะใช้เทคนิคนี้ได้ยังไงนะครับเป็นคำถามที่ดีมากคำตอบก็คือเราจะไม่ได้ใช้เทคนิคนี้กับการอ่านหนังสือตรงๆนะครับแต่ว่าจะใช้ในการฝึกอ่านด้วยภาพต่างหากเพราะพอตัวหนังสือมันขึ้นมารัวๆนะครับคุณจะอ่านออกเสียงในหัวตามไม่ทันนะครับแล้วมันจะบังคับให้คุณอ่านด้วยภาพแทนเขาบอกว่าแค่คุณฝึก RSVP เนี่ยแค่ 1-2 นาทีก่อนอ่านหนังสือนะครับมันก็จะเหมือนเป็นการวอร์มสายตากับสมองคุณอะ ให้พร้อมที่จะประมวลผลด้วยภาพนะครับแล้วคุณจะอ่านไวขึ้นแบบทันทีทันใดเลยโดยวิธีการฝึก RSVP นะครับด้วยตัวเองเนี่ยง่ายมากนะครับแค่2ขั้นตอนเองนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือเข้าไปที่เว็บ Gemini นะครับอันนี้เป็นเว็บ AI บอกมันว่าขอความรู้รอบตัวสนุกๆหน่อยนะครับเอาแบบอ่าน2นาทีจบแล้วก็เว้นวรรคระหว่างคำให้ด้วยอันนี้สำคัญนะครับเดี๋ยวผมบอกว่าทำไม เสร็จแล้วเนี่ย2ก็คือก๊อปความรู้ที่มันส่งมานะครับเข้าไปในเว็บ Extra Reader นะครับแล้วก็แปะนะครับเสร็จแล้วก็เลือกความเร็วที่คุณอยากลองนะครับแล้วก็ลองฝึกอ่านดูได้เลยนะครับโดยเหตุผลที่ผมให้เว้นวรรคเนี่ยเป็นเพราะว่าเว็บ Extra Reader เนี่ยนะครับมันรองรับแค่ภาษาอังกฤษนะครับซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยแบ่งคำด้วยการเว้นวรรคใช่ไหมมันจะโชว์คำขึ้นมาตามการเว้นวรรคนะครับส่วนภาษาไทยเนี่ยเราไม่ได้มีเว้นวรรคระหว่างคำใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้า เราให้ AI มันเว้นวรรคมาให้นะแล้วเราเอามาใช้ในเว็บเนี้ยนะครับมันจะเป็นการหลอกเว็บเนี้ยให้เราสามารถใช้ RSVP ได้ สำคัญกว่าก็คืออ่านด้วย RSVP จบแล้วเนี่ยลองเขียนสรุปด้วยนะครับว่า RSVP เมื่อกี้อ่านอะไรไปนะครับถ้าคุณเขียนสรุปออกมาไม่ได้เนี่ยแปลว่าคุณปรับความเร็วมันเร็วเกินไปก็ลองปรับให้ช้าลงแล้วก็อ่านใหม่หรือว่าถ้าคุณเล่นโซเชียลนะครับแล้วเจอโพสต์ยาวๆเนี่ยอยากอ่านไวๆแบบยังเข้าใจอยู่เนี่ยก็ก๊อปโพสต์นั้นนะครับไปให้ AI เว้นวรรคให้เสร็จแล้วก็เข้าเว็บ Accelerate Reader แล้วก็ใช้ RSVP ได้เหมือนกันฝึก RSVP แค่วันละ 1-2 นาทีก่อนอ่านหนังสือนะครับก็ทำให้คุณสามารถอ่านหนังสือได้ไวขึ้นทันทีแล้วก็อ่านได้ไวขึ้นทุกๆวันแล้วถึงแม้ว่าเทคนิคพวกนี้นะครับมันจะเป็นเทคนิคที่ทำให้คุณอ่านได้เร็วขึ้นแต่ผมจะบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องอ่านเร็วตลอดทั้งเล่มก็ได้นะครับบางช่วงเนี่ยที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้สำคัญคุณก็อ่านช้าลงหน่อยก็ได้นะครับจะได้พยายามทำความเข้าใจซึมซับความรู้ตรงนั้นแต่ว่าส่วนไหนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหอันนี้น้ำล้วนๆเลยนะครับไม่มีเนื้อเลยเนี่ยก็ใช้เทคนิคพวกนี้อ่านให้ไวขึ้นนะครับก็ได้เหมือนกันเทคนิคพวกนี้นะครับมันเป็นแค่เครื่องมือเฉยๆนะครับคุณต้องรู้จักใช้ให้มันถูกที่ถูกเวลาแล้วก็เพื่อที่จะมั่นใจว่าที่ผมอ่านเร็วๆเมื่อกี้ผมยังเข้าใจอยู่ผมจะเขียนสรุปนะครับทุกครั้งที่ผมอ่านจบ1บทนะครับคือจบบทปุ๊บผมก็เขียนสรุปท้ายบทซึ่งถ้าคุณทำแบบเนี้ยคุณจะรู้เลยว่าที่คุณอ่านเร็วๆเมื่อกี้คุณเข้าใจจริงๆหรือเปล่านะครับถ้าคุณเขียนสรุปออกมาไม่ได้ก็แปลว่าคุณอ่านเร็วเกินไปนะครับก็ควรจะปรับให้ช้าลงหน่อยจริงๆช่วงที่ฝึกอ่านเร็วแรกๆเนี่ยผมแนะนำให้เขียนสรุปทุกๆย่อหน้าไปเลยนะครับไอ้ตรงข้างๆที่มันว่างๆก็ได้นะครับหรือว่าถ้าไม่อยากให้หนังสือเปื้อนเนี่ยใช้โพสต์อิทใส่ก็ได้นะครับถ้าคุณเขียนสรุปทุกๆย่อหน้าเนี่ยคุณจะมั่นใจว่าที่คุณอ่านมาเร็วๆเนี่ยคุณอ่านรู้เรื่องนะครับดีกว่าอ่านไปจบทั้งบทแล้วอะแล้วคุณรู้ทีหลังว่าไม่ได้อะไรเลยที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมอยากให้คุณระวังไว้นะครับก็คืออย่าให้การอ่านหนังสือได้ไวอ่านหนังสือได้เยอะเนี่ยมาทำให้คุณติดกับดักการพัฒนาตัวเองแบบผิดๆได้นะครับมีหลายคนเลยนะครับที่อ่านหนังสือได้เยอะนะครับแต่ว่าชีวิตอะไม่ได้พัฒนาขึ้นตามจำนวนหนังสือที่อ่านเลยซึ่งถ้าคุณสงสัยว่าไอ้กับดักการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันคืออะไรนะครับคุณติดกับดักนี้ด้วยหรือเปล่าและคุณจะหลีกเลี่ยงกับดักนี้พร้อมทั้งพัฒนาตัวเองให้แซงหน้าคนอื่นๆได้ยังไงก็ลองดูคลิปนี้ได้เลยครับ